แน่นอนว่าโอเคมันมีหุ่นยนต์คอยตรวจในในระบบท่อ แล้วก็เมื่อมันมันจะมีเสียงประเภทหนึ่งที่ รู้แล้วว่ากำลังท่อกำลังจะรั่วหรือท่อกำลังจะแตกอะไรพวกนี้เนี่ยพอเสียงอย่างนี้เข้ามาปุ๊บในโลกคนเดียวก็คือเราเปรียบเทียบกับทั้งอาเซียนเราแพ้ทั้งฟิลิปปินส์แพ้ทั้ง อินโดนีเซียแพ้มาเลเซีย ค่อนข้างที่จะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมองในมุมไหนเนี่ยมันก็เห็นได้ว่าเราเหนืออยู่แค่กัมพูชา